สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปคนโสดของคนธาตุดินนะคะ ดินได้แก่ราศีกันย์ ราศีพฤษภ ราศีมังกรนะคะ ของมินเป็นทางโหราศาสตร์ไทย วันที่มินก็เขียนไว้นะคะ ใต้วิดีโอคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆไปดูได้เลยเนาะ แล้วก็พลังงานนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ มินไม่ได้เจาะจงใครเป็นพิเศษเลยนะคะ บางทีมันอาจจะตรงหรือไม่ตรง แล้วก็มันเป็นสถิตินะคะ มันอาจจะใช่ก็ได้หรือไม่เกิดก็ได้นะคะเพื่อนๆ และมินก็อธิษฐานไว้นะคะ มินก็อธิษฐานไว้แล้วหยิบมาเสี่ยงให้เพื่อนๆ10ใบนะคะ รวมทั้งไพ่ใต้สำรับนะคะ เป็น 11 แล้วก็ไพ่อยู่ใต้สำรับเป็น 12 ใบ แล้วก็จะเปิดเพิ่มให้นะคะ และก็แล้วแต่หน้าไพ่จะออกนะคะ จะได้ไม่เสียเวลา และมินจะได้รู้เรียบเรียงว่าพลังงานนี้มันออกไปทางโทนใดแนวไหน ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบในการวางไพ่และไม่ถูกจริต ก็เลื่อนผ่านข้ามไปเนาะนะคะ ก็ที่จริงไม่ว่าจะสับไพ่ให้ดู ไม่ว่าจะอธิษฐานหยิบก่อนนะคะ ก็คือพลังงานรวมทั้งสิ้นนะคะ ไม่ได้ตรงของผู้ใดและไม่ได้เป็นของคุณหรอกค่ะ ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดซับซ้อน ปวดหัวแล้วค่ะ <laughs> เนาะ โอเค ไพ่นี้นะคะ ใบแรกเลย 6 ถ้วยขึ้นมา 6 ถ้วยเป็นพลังงานของคนเดิมๆ คนเดิมๆนะคะ คนที่เคยห่างไป หรือคุณอาจจะได้คุยกับเพื่อนเก่านะคะ ที่สมัยเรียน สมัยประถมมัธยม หรือคนที่เคยห่างไปก็ได้นะคะ เพื่อนๆมีโอกาสได้ย้อนกลับมาพูดคุยกัน เป็นการเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมก็ได้ บางคนเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่จริงๆนะคะ อาจจะอายุน้อยกว่า มาดูการไพ่ชุดใหญ่ค่ะ คือ Wheel of Fortune ขึ้นมา ไพ่ชุดใหญ่แน่นอนจะมีพลังงานมากนะคะ The Sun เป็นพลังงานของพระอาทิตย์นะคะ Empress เป็นดาวศุกร์ เป็นดาววีนัสเนาะ Strength นะคะ สิงห์ ลัคนาสิงห์ ไพ่พวกนี้ธาตุลมตุลกุมเมถุน หนึ่งไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ดาวพฤหัสก็มีนะคะ ที่จริงคุณคุยกับใครก็ได้10เหรียญ อนาคตใกล้ๆเนี่ย คุณอาจจะได้รวมตัวกับครอบครัวนะคะ คนธาตุดินนะคะ ส่วนการเงินการทองนะคะ มินว่าคุณจะได้เงินก้อนจากการขายที่ดิน ขายอสังหาที่ดินทรัพย์สินอะไรบางอย่าง เราได้เงินก้อนหรือเราจะได้อสังหามาครอบครองก็ได้ เพราะมินเห็นคุณได้เงินก้อนใหญ่ จากตรงนี้นะคะ The Sun อาจจะเป็นพลังงานที่เราอาจจะได้ใหม่ๆ ได้รับตำแหน่งใหม่ หรือเราโดดเด่นนะคะ เข้า ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาได้ปรับได้เปลี่ยนตำแหน่งหรือได้รถใหม่ก็ได้นะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาหรือคุณจะ ค่ะ บางคนจะย้อนกลับมาได้เคลียร์ใจเคลียร์ปัญหากับคุณ คนเดิมๆ คนเก่าๆนะคะ จะมีความชัดเจนขึ้นว่าจะอยู่หรือจะไปดี แต่ตรงนี้รู้สึกว่านะคะ คนที่บางคนอายุที่แตกต่างกัน ถ้าเป็นคนโสดนะคะ คุณจะได้เจอ อาจจะอายุน้อยกว่า ถ้าอายุเยอะกว่าคุณ แปลว่าเขาประสบความสำเร็จนะ เพื่อนๆมีชื่อเสียง เป็นดาวโดดเด่นนะคะ สังคมให้การยอมรับ เป็นดารา เป็นยูทูบเบอร์ เป็นนักร้อง เป็นอะไรที่สังคมนะคะ ให้การยอมรับอย่างนี้ก็ได้ ที่ผ่านมานะคะ 7 เหรียญ เจ็ดเหรียญเป็นการบ่งบอกสถานการณ์รอก็ได้รอที่จะตัดสินใจรอคนเก่ารอคนไกลก็ได้รออย่างเหน็ดเหนื่อยรออย่างพยายาม นะคะในความรักความสัมพันธ์มันเหมือนเรา เห็นไหมคะเราลงทุนลงแรงหัวใจไปเยอะมากมายเราก็รอผลที่จะเก็บเกี่ยวนะคะ หรือรอความรักที่จะได้กลับมาแต่แล้วมันก็เป็นไม่เป็นอย่างที่เราคิดเราก็เลยรู้สึกว่า มันเหนื่อยอะธาตุดินคุณถอดใจคุณเหน็ดเหนื่อยกับอะไรหลายอย่าง น้อยเนื้อต่ำใจรู้สึกมันไม่ใช่นะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมาเนาะ มีคนเข้าหาคุณเยอะนะที่ผ่านมาแต่คุณไม่เอานะคะ ในอนาคตจะมีคนนะคะเก่าของคุณนะคะได้ติดต่อสื่อสารมานะสำหรับบางคนที่อายุต่างกันถ้าเป็นคนโสดแปลว่าคุณอาจจะได้พบนะคะรู้สึกดีต่อใครสักคนที่เป็นสองถ้วยนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาเนาะนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่โดดเด่นเหมือนที่มินว่านะขอดูอดีตที่ผ่านมาคุณนิดนึงนะ คนโสดธาตุดินคุณเป็นยังไงบ้าง Judgment นะคะไพ่ผลการกระทำไพ่แห่งการประกาศข่าวมาแล้วนะคะไพ่แห่งการรับรู้การตื่นรู้ไพ่หลุดพ้นจากวิบากกรรมห่วงเวรห่วงกรรม ชาวพฤษภลัคนาพฤษภความรักนี้นะคะ มันจืดชืดอะมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะคะมันเย็นชา มันรู้สึกเรียบๆนะคะพวกนี้คิงถือไม้เท้านะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูบางคนทำแต่งานทำงานเยอะทำงานมากนะคะทำให้ความสัมพันธ์ มันรู้สึกถอดใจอะแปดถ้วยบางคนอยู่ไกลกันนะคะเหนื่อยรู้สึกเราถอดใจรู้สึกมันไม่ได้รับความเติมเต็ม รู้สึกอยากห่างออกมานะคะรู้สึกอยากได้ความจริงใจอยากได้ความชัดเจนนะคะ สี่ดาบมันเป็นความนิ่งความเงียบนะคะบางคน ห่างนะคะห่างเมื่อก่อนคุณอาจจะเคยปฏิบัติธรรมก็ได้นะแต่ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ปฏิบัติธรรมอะไรหรือเปล่านะคะ ห้าเหรียญความรักนี้รู้สึกน้อยใจถอดใจรู้สึกเหงาโดดเดี่ยว มีความรักเหมือนไม่มีเหมือนโดนทิ้งโดนขว้างอะไรประมาณนั้นนะคะ The Hermit นะคะชาวกันลัคนากันนิ่งเงียบคุณอาจจะคิดทบทวนในความรักความสัมพันธ์นะคะเพื่อนๆไนท์ถือเหรียญก็คือธาตุดินกันพฤษภมังกรไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานดีกว่าพอแล้วเหนื่อยแล้วกับความสัมพันธ์ควีนดาบธาตุลมตุลกุมเมถุน อยากจะตัดความสัมพันธ์นี้ไปนะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกพอแล้ว นะคะหรือบางคนมีปัญหาเรื่องคำพูดคำจากับคนรักก็ได้นะคะในมินขออนุญาตเก็บ มาดูกันนะคะว่า พลังงานนี้นะคะคนที่คุณจะคบคนที่คุณจะเจอเขาจะเป็นคนยังไงนะคะเป็นสถิตินะคะเพื่อนๆมันอาจจะไม่เกิดก็ได้นะดูวิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอดูพลังงานเขา Temperance ชาวธนูลัคนาธนูเขาอาจจะห่างไกลกับคุณเป็นคนที่แตกต่างกับคุณต้องปรับตัวเข้าหากันก็ได้นะคะสองถ้วยนะคะเขาก็รู้สึกดีๆกับคุณนะคะ วิวอาจจะเป็นพรหมลิขิตและให้ได้เจอกัน เขาอาจห้าดาบนะคะอาจจะเป็นคนที่มีทัศนคติบางอย่างที่แตกต่างกับคุณก็ได้นะ ขอดูนิดนึงนะคะ Strength นะคะเขาอาจจะเป็นคนเก่าคนไกลคนที่ห่างไปก็ได้ค่ะย้อนกลับมาคนที่เคยห่างกันออกไปก็ได้นะคะ6ไม้เท้ากลับมาคราวนี้อยากจะ เอาชนะใจนะคะ7เหรียญคนที่คุณอาจจะเคยรอคอยคนที่เคยเหน็ดเหนื่อยอาจจะกลับมาไนท์ถือถ้วยนะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกใช่ค่ะ บางคนจะมีคนเก่าๆคนที่เคยห่างกันไปคนที่คุณเคยรอคอยนะคะเคยพยายามเพื่อเขาเขาอาจจะย้อนกลับมาคุยกับคุณแต่บางคนคุณจะพบเจอคนใหม่แต่ว่าอาจจะเริ่มจากการเป็นเพื่อนกันก่อนนะคะเริ่มรู้สึกดีเป็นเพื่อนแล้ว นะคะสองไม้เท้าสองถ้วยแปลว่าเรารู้สึกดีเหมือนกันนั่นแหละแต่ความรักนี้นะคะมันคืออาจจะอยู่ไกลกันหรือแตกต่างกันบางอย่างมันต้องได้ปรับตัวต้องพยายามสังคมหรือเวลาหรืออะไรก็ได้ที่แตกต่างกันนะคะเพื่อนๆเนาะ มาดูกันว่า นะคะเขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะดูความคิดเขาบ้าง นะคะคนที่ ห่างไปก็ได้นะคะที่จะกลับมาหรือ คนที่คุณจะเจอนะคะดูซิว่าเขาคิดยังไงกับเราเขาคิดดีหรือคิดยังไงนะคะ8ไม้เท้ามีการอยากสื่อสารเขาอยากคุยกับคุณนะจัติก นะคะอยากได้ความยุติธรรมนะคะหรือความเท่าเทียมหรืออะไรบางอย่างเด็กถือถ้วยท่าน้ำกรกฎมีนพิจิกเป็นความรักที่แตกต่างกันด้านอายุ สเตรงนะคะ สิงห์ลัคนาสิงห์ ที่แชร์ว่าชาวกรกฎลัคนากรกฎคนต่างชาติคนแดนไกลนะคะต่างอายุกับเรา หรือเขาเป็นคนที่อยู่ไกลอยู่ห่างไกลเรื่องระยะเวลาสองไม้เท้านะคะคุณอาจจะเจอทางโลกออนไลน์ทางสายเพื่อนแนะนำให้นะคะ ทางสายโลกออนไลน์เฟซไลน์แอปอะไรพวกนี้ได้หมดแต่มินอยากบอกนิดนึงนะคะว่า บางคนก็สมหวังบางคนก็เจอคนที่หลอกนะคะเรามีสติให้มากๆนะคะเพื่อนๆเนาะจะติดต่อประสานงานจะ คุยกับใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่าหลงเชื่อทั้งหมดนะคะเริ่มจากการเป็นเพื่อนก็ได้นะคะ ก็อาจจะรอ อาจจะเป็นคนไกลคนต่างประเทศก็ได้นะคะ The Emperor นะคะชาวเมษลัคนาเมษ คนต่างอายุคนต่าง ศาสนาคนแดนไกลนะคะ The Hermit ชาวกันลัคนากันเขาเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยเปิดเผยนะหรือบางช่วงเขาก็ห่างไปเงียบไปบทจะมาก็มาบทจะคุยก็คุย หรือไพ่เป็น vice versa ได้นะคะเขาบอกคุณอาจจะยังไม่เปิดใจก็ได้เดี๋ยวมินดู action ดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงบ้าง แนวโน้มความสัมพันธ์มีโอกาสพัฒนาได้ไหม ของธาตุดินนะคะ9เหรียญนะคะบางคนยังรักการอยู่กับตัวเองเป็นคนนิ่งๆเป็นคนเงียบๆยังอยากอยู่ในพื้นที่ของตัวเองโฟกัสเรื่องที่ตัวเองชอบเรื่องที่ตัวเองอยากทำนะคะสำหรับบางท่าน นะคะ ว่างฉันก็คุยกับเธอนะอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ฉันต้องโฟกัสเรื่องตัวเองก่อนนะคะ คิงถือถ้วยนะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก10เหรียญ The Judgment 2ถ้วยนะคะ1เหรียญ6เหรียญ10ถ้วยนะคะ ไนท์ถือถ้วย6ถ้วยนะคะเพื่อนๆจากโทนที่ไพ่ออกมานะคะมินคิดว่าคิดตามไพ่นะคะ บางคนคนเก่าของคุณคนที่ห่างไปหรือคนที่เคยหลุมๆดอนๆอาจจะย้อนกลับมาขอโอกาสจากคุณหรือคนที่เคยคบกันมานานอยู่กันเป็นครอบครัวไม่ว่าจะวิบากกรรมอะไรที่พวกคุณพลัดพรากห่างกันไปมีโอกาสได้ย้อนกลับมา The Judgment เป็นไพ่ของการประกาศของผลการกระทำแล้วนะคะว่าสิ่งใดๆก็ตามที่คุณทำความดีมาทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลเขาจะเห็นคุณเห็นค่าของเราก็เขานี่แหละ นะคะแต่ว่าตัวเราจะมีสติมากขึ้นเพราะว่าไพ่ของคุณออกมาเป็น9เหรียญนะเพื่อนๆธาตุดิน มันเหมือนเราเคยเหนื่อยอะไรกับอะไรมาเยอะรอคอยอะไรมาเยอะตอนนี้เราเหมือนเราโฟกัสเรื่องตัวเองมากกว่าเงินงานอะไรเงี้ย คนเก่ากลับมามันขึ้นอยู่กับคุณและขึ้นอยู่กับ ผลแห่งการกระทำที่อดีตที่ผ่านมาเขาทำยังไงกับคุณทำดีมากมายหรือเปล่า ข้อเสียของคนเรามีทุกคนนะคะแต่ถ้าข้อดีมันมากกว่าข้อเสียมันจะเป็นการประกาศคือการได้รับการให้อภัยนะคะแล้วย้อนกลับมามีคนเริ่มต้นใหม่นะคะคนเก่าและคนเดิมมีโอกาสได้ย้อนกลับมานะธาตุดินนะคะการพฤษภมังกร แต่ว่าตัวเราอาจจะยังรักที่จะอยู่กับตัวเองมากกว่าเห็นไหมคะไพ่พวกนี้ขึ้นมานะคะ บางคนได้เจอคนที่ใช่นะคะอาจจะเริ่มจากการเป็นเพื่อนก็ได้นะไพ่พวกนี้ขึ้นมาแล้วคุณจะเป็นคนที่มีเคมีตรงกันเห็นไหมไพ่ออกมาเป็นแนว เคมีตรงกันนะคะที่ รู้สึกดีรู้สึกใช่ พรหมลิขิตให้เจอนะคะแต่มินอยากบอกนิดนึงนะคนที่ใช่จะมาในเวลาที่ใช่ไม่ใช่ว่าอุ๊ยเรารู้สึกดีกับคนนี้มีพลังงานที่ผูกพันกันมากแต่เขามีเจ้าของแล้วหรือคุณมีไม่โสดนะคะเอาง่ายๆต่างคนต่างไม่โสดหรือใครคนนึงโสดแต่อีกคนนึงไม่โสดแปลว่าไม่ใช่นะคะเพื่อนๆเนาะศีล5ศีลโดยเฉพาะศีลข้อ3กาเมนะคะ พุทธศาสนาเรานะคะท่านให้เรารักษาศีลเนาะโอเคนะคะมินขออนุญาตเก็บ แต่ถ้าใครไม่กลับมาต้อง move on แล้วนะเพื่อนๆเพราะพลังงานนี้เป็นพลังงานรวมมินจะบอกใครกลับมาทุกคนเป็นไปไม่ได้นะคะ นะคะเราต้อง move on ชีวิต นะคะสิ่งดีๆรอเราอยู่ข้างหน้าเห็นไหมคุณเห็น The Sun ไหมชีวิตเราประสบความสุขนะคะคุณอาจจะเป็นได้เงินก้อนมีรถใหม่ มีความสุขมากมายนะคะไม่มีใครสักคนนึงเราอาจจะไม่เหนื่อยด้วยซ้ำ เราอยู่ได้ด้วยตนเองมาตลอดนะคะถูกไหมเดี๋ยวมินดูการเงินการงาน ให้นะคะจากพื้นที่อ่านปตะกี้10เหรียญมีโอกาสได้เงินก้อนบางคนนะคะ ถ้าคุณไปสมัครงานใหม่นะคะคุณจะได้งานใหม่นะเพื่อนๆนะ ขอดูการเงินการงานคุณนิดนึง3ไม้เท้าเป็นการบ่งบอกสถานการณ์ที่คุณเริ่มมองอะไรไปข้างหน้า ในการงานที่คุณทำนะคะคุณอาจจะต่อยอดต่ออะไรก็ได้ 9เหรียญนะคุณจะได้เงินก้อนอะไรบางอย่าง หรือได้จากเงินที่เป็นเงินสมมติเรามีเงินเดือนประจำแล้วเราก็มีงานเสริมเข้ามานะคะ หรือบางคนทำธุรกิจส่วนตัวมีโอกาสนะคะ9เหรียญก็คือ การเงินดีขึ้นนะคะ แต่ว่า9เหรียญเป็นเงินเหวี่ยงนะเพื่อนๆเงินไม่เต็ม เวลาบูมก็บูม เวลาแผ่วเขาจะแผ่ว แต่ไพ่ในนี้มันไม่ได้ช็อตอะไร งั้นก็แสดงว่าเวลามีคุณก็เก็บไว้ให้เยอะๆ เพราะเวลาช่วงแผ่วมันก็จะแผ่วนะ มันเป็นธรรมดาของธุรกิจส่วนตัว งานเยอะงานมากงานหลายเลยนะคะธาตุดินเนี้ย10ไม้เท้านะคะ คุณอาจจะ ตำแหน่งโตขึ้นรับผิดชอบมากขึ้นก็ได้นะเพื่อนๆนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมา2ถ้วยนะคะมีคนที่เป็นคู่หุ้นส่วนนะคะ เพื่อน หุ้นส่วน partner ที่ดีนะคะ Judgment นะคะ สิ่งใดๆก็ตามที่เราทำมาเราเพียรขยันนะเราสร้างเนื้อสร้างตัวมาตอนนี้เราจะดีคุณเป็นคนเก่งนะธาตุดินคิงถือไม้เท้าหรือเราจะไปพบผู้รู้ผู้เก่งก็ได้ ควีนเหรียญคุณอยากจะต่อยอดต่อธุรกิจอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะประสบอะไรประสบความสำเร็จได้ฉลองอะไรบางอย่างนะกับเพื่อนๆนะเป็นช่วงที่ สบายมากกว่าเดิมนิดนึงนะคะเพื่อนๆเนาะแต่มาทำมากก็อาจจะได้มากเพราะว่าการเงินคุณก็เยอะอยู่นะคะมินขออนุญาตเก็บนะคะ ขอไพ่แนะนำดีกว่าให้คนโสดธาตุดินเป็นยังไงบ้าง คนโสดธาตุดินไพ่แนะนำยังไง คนโสดธาตุดิน Hierophant นะคะมีสติมากๆไม่ว่าจะทำอะไรนะคะถูกไหมสติมาปัญญาเกิดสติมาสตังมีอะไรประมาณนั้น ถ้าคนเราศีลไม่เสมอกันอยู่กันไม่ได้แล้วค่ะเพื่อนๆอาจจะ ชอบสวดมนต์ปฏิบัติธรรมไหว้พระก็ได้นะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมาเนาะ สองไม้เท้านะคะ คิงถ้วย เดมเพลส9เหรียญนั่นไง คุณบอกว่าตอนนี้คุณจะอยากอยู่คนเดียวนิ่งๆเงียบๆมินพูดนิดนึงนะคะถ้าคนใดที่อยู่กันมานานแล้วมีโอกาสมีน้องด้วยนะคะไพ่ขึ้นมาอย่างนี้ นะคะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็เตรียมตัวที่จะมีหลานก็ได้นะ เนาะ คุณอาจจะไปไหว้พระพุทธเจ้านะคะที่เป็นพระพุทธรูปอยู่ในวัดวารามนะคะแล้วก็ไหว้พระแม่อุมาที่ขึ้นมาแล้วก็องค์พระพิฆเนศโดดเด่นนะคะ ตอนนี้คุณบอกว่าถ้าความรักไม่ดีอย่าเพิ่งมีดีกว่าคุณโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องเงินเรื่องงานอาจจะโดดเด่นความรักก็มีคนเข้ามาคนเก่าของคุณยังวนเวียนนะคะภายพวกนี้ถ้าเราเป็นคนที่ใช่ก็จะวนหากันเองแต่ถ้าไม่ใช่ก็คือต้อง move on เนาะเพื่อนๆ บางคนยังถือเราไว้อยู่ในมือเลยนะคะความรักนี้มันต้องคู่ควรกับคนที่มีศีลเสมอกับเรานะคะ ขอบคุณมากมายนะคะเพื่อนๆบางคนยังคอมเมนต์ว่านะคะขอ ID Line บางทีมินไม่บ้างนะคะเพื่อนๆนะ มินตอนนี้มินอยู่นครพนมทั้งทำสวนนะคะเกษตรนาปัง ทั้งทำคลิปนะคะ ทั้งดูดวงถ้าไม่มีคิวดูดวง ไม่มีใครโอนจองล่วงหน้ามินก็จะไปสวนเกษตรและทำคลิปพวกนี้นะคะเพื่อนๆนะ ID Line นะคะก็อยู่หน้าจอนี่แหละค่ะ เห็นไหม ID ก็ขึ้นอยู่นะคะ หรือใต้วิดีโอคลิปมันก็มี ID เหมือนกันนะคะ ลองคลิกเข้าไปดูนะคะ อยู่มุมขวาแหลมๆนะกดลงไปมันจะมี ID Line ของหมอมินนะคะ ประมาณนั้นดูดวงส่วนตัวนี้เหมาะกับคนที่ โอนจองล่วงหน้ารอคิวได้นะคะ เพื่อนๆคิวไม่ยาวหรอกค่ะ ได้คิววันต่อวัน ถ้าคิวไม่ยาวนะคะโอนจองวันนี้ก็จะได้พรุ่งนี้หรือมะรืนก็ประมาณนั้นละค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมมินนะคะ ชอบช่วยกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมอมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ